ซึ่ง เราได้กล่าวไปแล้วในคลิปแรกก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับ แรงเคลื่อนไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าค่ายังผลและก็ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับ ส่วนคลิปที่สองก็ ต่อเนื่องจากคลิปแรก เมื่อเรารู้ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเสร็จแล้วเราใช้ค่ายังผลมา เขียนแผนภาพแสดงเฟสซึ่ง ค่าที่ได้ตรงนี้ความรู้ตรงนี้จะนำไปสู่ การวิเคราะห์วงจร นะครับเมื่อนำส่วนประกอบต่างๆมาต่อเป็นวงจรอนุกรมและขนาน เราก็ใช้หลักการ แผนภาพแสดงเฟสนี่แหละมา หาค่า กระแสรวมและความต่างศักย์รวมในวงจรนะครับรวมทั้งตัวประกอบกำลังตัวนี้นะครับ จากหลักการแบบอนุกรมและแบบขนานเราเรียนรู้มาแล้ว คราวนี้เมื่อต่อเป็นวงจร ยังไงก็ต้องมีกำลัง กำลังของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือกำลังที่ให้ออกมาในวงจรนั้นน่ะมันเท่าไหร่ เราสามารถหาได้ซึ่งกำลังก็มีสูตรอยู่ว่าเท่ากับ I คูณ V จะได้กำลังไฟฟ้าซึ่งจะเป็นกำลังขณะใดๆก็จะมีการขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ครับนี่คือกำลังที่เราเห็น เพราะว่า I กับ V มันนำกันอยู่นะครับ นี่ I กับ V มุมเฟสตัวนี้คือตรงไหนก็คือมุมที่ ระหว่าง I รวมกับ V รวมเนี่ยระหว่าง I รวมกับ V รวมที่เราหามาเราจะเห็นว่ามีมุมมุมหนึ่งเกิดขึ้นเสมอระหว่าง I กับ V นะครับไม่ว่าจะเป็นวงจรอนุกรมหรือขนานก็คือมุมเนี้ย นี่นี่คือมุมที่ I กับ V กระทำต่อกัน นี่ เราแทน I ใดๆ V ใดๆลงไปปุ๊บหามา ซึ่ง กำลังที่ได้จะเป็นกำลังขณะใดๆแต่ว่า ในการบอกว่ามันมีกำลังเท่าไหร่เราจะบอกในเทอมของกำลังเฉลี่ยตรงไหนกำลังเฉลี่ยก็คือเส้นนี้ เส้นเฉลี่ยนี่นะครับไม่ใช่กำลัง อาร์ เอ็ม เอส หรือไม่ใช่กำลังมิเตอร์นะค่ากำลังเราจะใช้เป็นค่าเฉลี่ย นะครับซึ่งก็หาได้จากตัวนี้แหละครับ I คูณ V V คูณ I V คือค่ามิเตอร์นะครับคือค่าพวกนี้เนี่ยค่าสองค่านี้ I กับ V เนี่ย คูณกับ cos นี่คือมุมของมัน cos phi นี่คือมุมระหว่าง I รวมกับ V รวมนี่คือกำลังเฉลี่ยที่ได้ออกมา โดย I กับ V เนี่ยเป็นค่ายังผลหรือค่ามิเตอร์ แต่ P ตัวนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่ง cos phi ตัวนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่าตัวประกอบกำลัง ซึ่งนักศึกษาจะสังเกตว่าในวงจรกระแสตรงเนี่ย P เราเท่ากับ I คูณ V เลยนะเออมันจะไม่มี ตัวประกอบกำลังเลย I คูณ V เลยเพราะอะไรเพราะกระแสกับความต่างศักย์เนี่ยมันไปทางเดียวกันนั่นคือในวงจรกระแสตรง นะ ส่วนกระแสสลับมันจะมีตัวประกอบกำลังเสริมเข้ามาทำให้กำลังมัน มากขึ้นหรือลดลงได้นะครับถ้าจะมากที่สุดก็คือคอสศูนย์นั่นเองคอสศูนย์หมายถึงว่า I กับ V ต้องไปทางเดียวกัน I กับ V ต้องไปทางเดียวกันนี่ I กับ V ต้องไม่มีมุมเลยเป็นศูนย์ แต่ ถ้าเป็นตัวเก็บประจุ I กับ V ทำมุมเก้าสิบเพราะฉะนั้นตัวเก็บประจุจะไม่ให้กำลังออกมา ส่วนตัว L ก็เหมือนกัน I กับ V ก็เก้าสิบ ตัว L ก็จะไม่ให้กำลังออกมาเหมือนกันใช่ไหมครับ กำลังมันจะมีอยู่ที่ R แต่ในวงจรมันมีตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำทำให้ ความกระแสรวมหรือความต่างศักย์รวมเนี่ยมันทำมุมกัน ซึ่งก็จะเกิดกำลังเฉลี่ยออกมา นี่ก็ พอจะเข้าใจกำลังในวงจรกระแสสลับนะครับ มาดูตัวอย่างสุดท้ายครับเป็นตัวอย่าง เป็นแผนภาพแสดงเฟสของกระแสและความต่างศักย์เรียบร้อยแล้วซึ่งจะเป็นค่า รวมนะครับเป็นกระแสรวมและความต่างศักย์รวมมาให้เรียบร้อยแล้วเขาให้หาความขัดเราก็เอากระแสรวมและความต่างศักย์รวมนั่นแหละมาหาก็คือ Z เท่ากับ V ส่วน I ได้สองโอห์ม ส่วนตัวประกอบกำลังเราเห็นมุมระหว่าง I กับ V แล้วนะครับ รูปนี้ V จะนำหน้า I นะครับ V นำหน้า I หรือ I ตามหลัง V นั่นเอง เป็นมุมสามสิบองศา ตัวประกอบกำลังก็คือ cos phi แทนลงไปเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหกหก ถามหากำลังเฉลี่ยเรารู้ V รู้ I รู้ cos phi แล้วก็จะได้กำลังเฉลี่ยเท่ากับ I V cos phi แทนค่าออกมา ซึ่งไม่ยากครับเห็นไหมครับ เรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นการนำเอาความรู้ตั้งแต่บทที่สองนั่นแหละเรื่องกฎของโอห์มจนกระทั่งมาถึงเรื่องของการเหนี่ยวนำและก็เข้าสู่ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ รู้ความสัมพันธ์ระหว่าง I กับ V ว่า มันมีความสัมพันธ์กันยังไงในแต่ละส่วนประกอบก็เอามาวิเคราะห์วงจรได้ ซึ่งก็หวังว่านักศึกษาทุกคน คงจะ ทำความเข้าใจได้นะครับเนื่องจากเราเป็นการเรียนด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่ เราก็ต้องกลับไปทบทวนกลับไปดู ให้เข้าใจ ถ้าหากไม่เข้าใจยังไงสงสัยประการใดก็สามารถสอบถามได้โดยผ่านช่องทางต่างๆอาจจะมาหาที่สาขาเลยก็ได้นะครับถ้าไม่สะดวกที่จะ โทรศัพท์หรือไลน์มาบอกหรืออะไรต่างๆสำหรับบทที่สี่ก็คงจะจบ ลงที่คลิปนี้ หวังว่านักศึกษาทุกคนคงจะ ทำความเข้าใจได้นะครับ ขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีครับ สำหรับวันนี้